สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามาชม ไม้ตระกูล อะโลคาเซียหรือว่าเป็นพวกบอนอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับ ต้นนี้นะครับมีหลายท่านถามลักษณะของบอนกระดาษดำนะครับบางคนถามว่าออกมาแล้วใบดำไหมนะครับหรือว่าใบเขียวใบขาวอะไรยังไงนะครับ นี่เลย ก็ลักษณะของมันนะครับก็จะเป็นก้านสีม่วงเข้มหรือเราเรียกกันง่ายๆว่าเป็นสีดำนะครับสุดท้ายแล้วมันก็จะออกมาใบนะครับนี่เห็นไหมครับ หลังใบนะครับตามเส้นโครงสร้างก็จะเป็นสีดำหรือสีม่วงเข้มแบบนี้ แต่ตัวใบนะครับก็เป็นสีเขียวเนาะสีเขียว นี่แบบนี้แหละครับอันนี้คือบอนกระดาษดำเนาะ ก็ถ้าเป็นบอนกระดาษดำราคาก็ไม่สูงมากนะครับไม่สูงเลยแหละนะครับแต่ว่าเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกนะครับเพราะว่าเมื่อโตแล้วโครงสร้างนะครับมันสวยใบใหญ่มากนะครับใบใหญ่ประมาณ2ฟุตเลยทีเดียวครึ่งเมตรนะครับเนาะแล้วก็ต้นสูงประมาณ2เมตร3เมตรก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไม้ที่มหัศจรรย์นะ อีกอันนึงนี่คือบอนกระดาษเหมือนกันนะครับแต่อันนี้เป็นบอนกระดาษเขียวนะครับก็ลักษณะคล้ายกันแค่เปลี่ยนตัวก้าน นะครับตัวต้นตัวก้านตรงนี้นะครับเปลี่ยนจากสีม่วงเข้มหรือดำนะครับมาเป็นสีเขียวเท่านั้นเองนะครับ และสำหรับ ต้นบอนกระดาษที่เป็นบอนกระดาษด่างนะครับก็จะมีลักษณะ ใบหรือก้านเนี่ยนะครับด่างนี่นะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับก็เป็นบอนกระดาษเขียวด่างนะ ก็ดูจากก้านเห็นไหมครับ แต่อันนี้ออกมาเป็นใบเผือกนะครับใบเผือก ก็ใบเผือกนี้ไม่ควรจะโดนแดดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ไหม้นะครับแต่ว่าอันนี้แอดเอามาให้โดนแดดเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรอไอตัวอันนี้จริงๆลุ้นอยู่นะครับว่าหลอดใหม่มาเนี่ยจะเผือกหรือจะเขียวหรือจะด่างอะไรยังไงนะครับแต่อันนี้เขียวมาแล้วก็โอเคแล้วครับสบายใจได้ต่อไปก็ลุ้นว่าหลอดนี้กลางออกมาแล้วจะติดด่างไหมแค่นั้นเองนะครับก็เป็นการลุ้นนะครับสำหรับการเลี้ยงไม้ด่างแบบนี้นะครับ โอเค นี่ครับเดี๋ยวพาไปชม อีก นี่เลย ชมเป็นบอนก่อนละกันนะครับนี่ โอเคอันนี้เป็นบอนกระดาษด่างนะ ก็ลักษณะก็อย่างที่บอกครับก็คือ ใบจะ เป็นสีเขียวสลับด่างนะครับการด่างของมันนี้ก็จะมีลักษณะของการด่างแบบสี เหลืองสีขาวนะครับประมาณแบบนี้เลยเห็นไหม แล้วตัวก้านนะครับก็จะมี รอยด่างด้วยเหมือนกันนะครับเห็นไหมนะครับอันนี้คือเป็นต้นที่หนึ่ง ต่อไปนะครับ เป็นต้นที่2แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบอนกระดาษ ด่างเหมือนกันเป็นเขียวด่างเห็นไหมครับ ลักษณะของลายด่างเนี่ยก็จะมีความ แตกต่างกันออกไปนะครับเป็นความสวยงามของธรรมชาติเนาะที่ สร้างสรรค์ให้คนปลูกต้นไม้ได้ชื่นใจได้ลุ้นกับมันอยู่ทุกวันที่สำคัญคือได้ลุ้นทุกใบนี่ครับ อันนี้เห็นไหมครับเราจะเห็นว่าตัวต้นนี้นะครับเป็นด่างถือว่าด่างแบบสวยเลยแหละ เนาะแต่ใบต่อมานะฮะนี่เห็นไหม ใบต่อมาตรงนี้เนี่ยก็คือเท่าที่ดูนะครับ แต่ยังดูไม่ดีก็คือไม่ด่างเท่าใบก่อนเห็นไหมเป็นเขียวเลยด้วยซ้ำนี่เห็นไหมครับ ติดปลายด่างมานิดนึงเนาะก็จะต้องรอลุ้นตัวหลอดต่อไปใบต่อไปว่าจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะก็เป็นความ น่ารักเป็น เอกลักษณ์ของไม้ด่างที่เราจะได้มีความสุขในการลุ้นอยู่ทุกๆวันต่อไปนี่เลยครับ นี่ต้นนี้ครับ ด่างแบบสวยมากเนาะ นี่เลยสวยมากๆนะครับ ก้านก็ด่างแบบด่างมหาศาลเลยนี่ เห็นไหมครับ เนาะก็เดี๋ยวรออันนี้ก็มีหลอดแล้วนะครับเดี๋ยวรอหลอดมันคลี่ออกมานะครับ ทุกต้นรากเดินดีนะครับแล้วก็เลี้ยงในแดดร้อยนะครับแต่ว่าเป็นแดดร้อยแบบครึ่งวันนะครับเพราะมีด้วยความที่มีพื้นที่จำกัดนะครับต่อไป ก็เป็นอะโลคาเซียเหมือนกันตระกูลอะโลคาเซียแล้วก็ต้นนี้นะครับก็กำลังมาแรงมากๆนั่นก็คือ หูด่างช้าง หูช้างด่างเหลืองนะครับ หูช้างด่างเหลืองเห็นไหมครับ อันนี้ลายยังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับลายด่างยังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นหลอดใหม่ นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีด่างสีเหลืองๆปนอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือกำลังจะ ออกหลอดใหม่มานะครับราคาในตลาดตอนนี้นะครับก็ลองไป search ดูได้นะครับราคาสูงสูงมากๆเลยนะครับตัวนี้แรงนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปก็เป็น แรงแรงแรงเหมือนกันเลย <laughs> แรงจนตามไม่ทันเหมือนกันนะครับบางทีนะอันนี้ก็คือตัวโอกินาวาครับเนาะโอกินาวา ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัวหูช้างด่างนะครับเมื่อสักครู่นะครับรูปทรงใบ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สวยงามอีกตัวหนึ่งเลยเพราะว่า ต้นมันจะ ทนกว่านะครับมันจะอยู่กับเรานานกว่าแล้วรูปทรงของตัวก้านใบนะครับมันก็จะมีความอ่อนช้อย เนาะ มีความอ่อนช้อยเป็นรูปเหมือนตัว S แนวนอน นะครับเป็นรูปเหมือนตัว S แนวนอนผมจินตนาการว่าแบบนั้นนะ แล้วความด่างของมันนะครับก็จะมีอันนี้ในต้นเดียวกันนะครับเห็นไหม5ใบ ความต่างความเหมือน ไม่มีเหมือนกันเลยนะ ลองไปดูนะครับ ผมจะให้ดูใบแรกก่อน อันนี้คือใบที่1นะครับ ตั้งแต่มาอยู่กับ Abic lifestyle นะครับ อันนี้คือใบที่1เนาะ ก็รู้สึกว่าสวยชอบนะครับ ใบก็จะบิดไปในส่วนของตัวที่มันเป็นสีขาวนะครับ ส่วนใบที่2ใบนี้ครับ นี่ ใบที่2เห็นไหมครับ ความด่างเป็นไงครับ นะ สวยมากๆเลย เนาะ อันนี้ใบที่2นะครับ ใบที่3มาดูอันนี้เห็นไหมครับ ด่างน้อย ใบที่4นี่ครับ นะด่างขาว 60-70% เลยนะครับ มีสีเขียวอยู่นิดเดียว ตอนแรกก็กลัวว่าไอตัวหลอดต่อไปจะเผือกไหม เพราะว่าถ้าเผือกมันดูแลยากนิดนึงนะครับ แต่ปรากฏว่านี่เลย มาเขียวมากนะครับ เขียวประมาณ 95% ของใบ ก็อันนี้ก็ไม่ได้น่าตกใจอะไรนะครับ เพราะว่าเขียวมากกว่าขาวต้นมันก็จะโตเร็วสมบูรณ์เร็วนะครับ เพราะว่ามันมีที่ผลิตอาหารมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น เนาะ แล้วตอนนี้ครับก็กำลังมีหลอดใหม่โผล่ขึ้นมานี่นะครับ เดี๋ยวก็ได้ลุ้นต่อไปว่าตัวหลอดใหม่จะเป็นยังไง แต่ที่บอกว่าสวยนี่ครับเรามาดูพร้อมๆกัน ก็คือตัวก้านเห็นไหมครับ ก้าน จะมีความด่างเนาะ จริงๆผมมองว่ามันด่างเหมือนงาช้างเลย เนาะ นี่ครับด่างเหมือนงาช้างเลย ทุกก้านเลย สวยมากๆนะครับสำหรับคนที่ ชื่นชอบไม้ด่างก็แนะนำตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับโอกินาวานะครับ ผมเองมี2ต้นนะครับตอนนี้นะ นี่ก็ดู ให้ดูความด่าง ให้ดูก้าน นี่ขอโทษนะครับนี่ ให้ดูก้าน เห็นไหมเอ่ยนี่นะ ความด่างของมันนี่เห็นไหมครับ นี่เนาะแล้วก็มีหลอดใหม่มา คลี่แล้วบานแล้ว เนาะอันนี้ยัง ไม่ด่างมากนะครับ เพราะใบแรกก็ไม่ได้ด่าง แต่ว่าต้นมันด่างอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราไม่กังวลว่าแบบเฮ้ยไม่ด่างอะไรเงี้ยไม่กังวลเลย ก็เดี๋ยวรอลุ้นตัวหลอดต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ให้ดู ตัว อะโลคาเซีย ของ Abic lifestyle เนาะ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญเพื่อไม่ให้พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะครับ ก็อย่าลืมกด แจ้งเตือนเอาไว้นะครับ และเราจะได้มา ติดตามอัปเดตกับต้นไม้ น่ารักน่ารักของพวกเรานะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวทาง Abic lifestyle นะครับ จะทิ้ง ID Line ไว้ให้ติดต่อที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ลากันไปด้วย บอนกระดาษด่างต้นนี้เลย โอเคครับ